มารณรงค์กันเรื่องอุบัติเหตุทางถนน นะปรากฏว่าเสียงข้างหลังครับช่วยหน่อย ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่สังคมไทยเราที่สูญเสียกันเยอะเหลือเกินนะ ก็ถ้า โอ้เพิ่นก็ได้ใส่พี่น้องสื่อมวลชนว่าอยากให้ก้าวข้ามตัวเลขเจ็บตายพิการ คือตัวเลขเจ็บเท่าใดตายเท่าใดพิการเท่าใดเนี่ยคนเมืองน่านสนเด้อ สนก่อน
พี่น้องสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติครับ กับผมสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดน่าน เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุม เป็นเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง และในปีนี้มติคณะรัฐมนตรีไม่น้อย ที่เดินทางกลับ ยังภูมิลำเนาของตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรณรงค์ ลดอุบัติเหตุในเทศกาล ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เรื่องแรกเลยต้องขอชื่นชมนายกเทศบาล ก็คือการที่ ได้มีการจัดผ้าป่าหมวกกันน็อก หกพัน ใบป้ายรณรงค์ผมเห็นป้ายรณรงค์ในเรื่องของอุบัติเหตุ นะเป็นเรื่องที่ดีทำให้คนได้ตระหนัก เรื่องที่อุบัติเหตุคือการ ผมมาเจอครั้งแรกวันที่หนึ่ง สอง สามพิกาคือแข่งเรือ นะ เรื่องที่จัดทำโครงการซักซ้อมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นี้ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนายกบอกผมว่าจะมีมอบหมวกกันน็อกเก้าโมง พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ อยู่ในกลุ่มอันดับ ห้า ห้าอันดับแรกของโลก สาเหตุเราเนี่ย และประเทศไหนทั่วโลกไม่มีการรณรงค์ ป้องกันอุบัติเหตุทางรถเท่ากับประเทศไทยครับ ประเทศไทยครั้งแรกที่ทำสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ว่า ปีใหม่ปีปีนี้ที่ผ่านมาเมื่อวันที่หนึ่ง สองมกราคมทูลกระหม่อมนะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชระนะ เด็กลักษณะตกใจแล้วช็อกตาค้างในตาเออก็ตรงกับที่ตำรวจ
เราจะรับฟังการบรรยายนะคะ
หมวดเก้า อันดับแรก นี่ แกะติดข้างหลังอ่า ตรงไหนดีด้านข้างอ่า
ด้วยนะคะที่
มอบยัน
วัดมิ่งเมืองนะคะท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของการสวมใส่หมวกกันน็อก
อ่า เพียงเพียงเพียงแล้วอันดับสี่ สวม เย็นกับไอ้โทรทัศน์